ออกเสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดาและเจ้ากำนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไรเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้ขอขมาทุกท่านเจ้ากำนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพะเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไข้ยอย่าเป็นอะไรหนักหนา,า,นาเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกาชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและจะอุทิศไปให้เสมอเสมอรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ขอโทษขออภัยที่เคยล่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกล่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งปวงอาโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดให้ชีวิตลูกเจริญนับจากนี้สืบไป อาโหสิกรรมด้วยเทิน